นะครับอันนี้ก็เพิ่มเติมนะฮะในพื้นที่ ช่วงนี้ก็เน้นการป้องกันไฟป่านะครับ ก็ ใช้รังผึ้งโพรงนะฮะเลี้ยงในพื้นที่นะครับ นี่เป็นรัง เพิ่มเติมนะครับวันนี้นะฮะ13นี่ตัวอย่างนะครับ เน้นเพิ่มประชากรผึ้ง ปีที่1ผสมกับผสานกับเลี้ยงชันโรง นะครับ เข้ามาเข้าน้อยปีแรกเราก็ ไม่ได้ไม้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการ ใช้ชุมชนนะฮะ คนในชุมชน มาดูแลในพื้นที่อย่างเช่นใบไม้ตอนนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเสี่ยงนะเกิดไฟไหม้นะฮะ ในกลุ่มชุมชนก็จะมาดู โกนผึ้งหรือรังผึ้งโพรงนะครับ ก็จะสามารถที่จะช่วยนะฮะช่วย ไม่ให้เกิดไฟลามมาที่ในพื้นที่ ในป่าของชุมชนนะอาจทำให้เกิดเป็น ควันเพิ่มขึ้นเกิด PM 2.5 ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพื้นที่ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ลุ้นนะปีนี้หนาวนะครับ ผึ้งจะเข้าช้านิดนึงนะครับ เข้าช้า นะครับ เราจะทดลองนะฮะทดลองปีแรก เน้นตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็ได้ทำความสะอาดตัดหญ้าได้นะครับ ในพื้นที่นะครับ นี่จะเป็นถนนนะครับ เน้นกระจายให้เต็มพื้นที่นะครับ ต้องใช้เวลานะครับแต่ก็ต้อง นอกจากนี้หลังจาก เราเลี้ยงผึ้งโพรงยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่ม ของชุมชนนะครับที่สนใจ ปีนี้ทดลองนะฮะ สร้างแกนนำก่อนนะครับ แกนนำที่สนใจในการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ในพื้นที่ว่าง นะครับ ในเขตป่าชุมชนนะฮะ ก็ได้ประสานท่านกำนันนะฮะได้แจ้งท่านกำนันเดี๋ยวคงจะได้เข้ามาดูในพื้นที่นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ใบไม้พวกนี้ก็ไปทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ย หลังจากจัดการเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการใช้ รังผึ้งนะครับมาวางนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผึ้งโพรงนะครับ